สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องสินค้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับสำหรับวางครอบเตาอบนะครับ หรือว่าวางบนตู้เย็นก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม ในกล่องนะครับก็จะมีพวกน็อตสกรูประแจเอวมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวรองขาโต๊ะนะครับ นี่ครับตัวอุด ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ขามันนะครับท่านผู้ชม มีคู่มือการประกอบมาให้นะครับหนึ่งแผ่นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีแผ่นไม้มาให้ด้วยนะครับ มีแผ่นไม้มาให้สองชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับจะเป็นส่วนของตัวโต๊ะนะครับ ชิ้นเล็กนะครับจะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับสามารถไปวางครอบนะครับหรือวางตรงพื้นที่เรียบนะครับหรือทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับก็ได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเนื้อไม้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับสินค้าตรงปกนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มองหาอยู่นะครับผมก็จะ ทิ้งลิงก์สินค้าไว้เหมือนเดิมนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชมราคาถูกนะครับแค่ร้อยกว่านะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ครับดูเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อเลือกหานะครับนะครับ ดูรีวิวนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับในการช็อปครั้งต่อไปนะครับนี่ครับ เหล็กตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่บางไม่หนาจนเกินไปนะครับก็เหมาะสมกับราคานะครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ